ไปดีพี่น้อง
อืมสบายดีสบายดี
อ่าสบายดีนะ เออ
คือเก่ามันเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
ไม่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 
กินมะขาม
มา
สบายดีเด้อ
มะขาม
เข้ากล้องเขาแน่
พี่น้องเด้อมาเด้อกินส้มเด้อ
เขาจะพาไปหาตะแกบนี่
มามามา
อืม
เข้ามาเข้ามา
มะขามมะขามพี่น้องมะขาม
ข้ามกินเบิดก็มั่งนี่แม่นบ่มีหม่องไหว
เป็นตะแสบขนาด
เชฟเชฟ
แม้ได้เอาคนกินนี่
ยังเข้ามาอีกยังยังยังมาข่อย
ก็แดกเพื่อถ้วยเดียว
ยังไงวะนี่นะคุยคนมาข่อยก็ได้
กิน
ไปมามามากินโซ่พี่น้องไอ้เบิ่งไอ้ที่คำใหญ่
ทำยังไงที่
ก็ย้อนความเกิดกูมันได้ได้
เอาก็เนี่ยว่าตั้งใจไปเอามาเผื่อกันได้อันนี้
ๆอ่า ทีมงานเพิ่นไปเอาสองคนเพิ่นเลยขอออกมาว่าไปใช้แต่เบี้ยบักขามมาใส่ดอกมา
อืม
ตอนนี้มีมาเนี่ย
อืม
อืม
พักกันแย่งใจน้ำเปล่าค่ะ
เออก็เนี่ย
แป้งฟันไหลอยู่
แซ่บสุดเลย
อืม
เก็บแถว
มันจะกี่บ่แบบเบิ่งเด้อ
เบิ่งมะขามพุ่นนะ
เก็บแถว
สุดยอดน้ำได้ไร
คนถ่ายไปกิน
อื
นี่ใส่กินแบบบ้านเฮาได้
ม
อืม
พี่น้องเอ้ย
อยู่ภาคใต้ก็กินไหนเด้อจ้า กินแบบบ้านเฮา
ธรรมชาติของเก่า
อืม ข้างๆก็มี
วันอาทิตย์ตื่นมากินมะขามไม่ให้คนผู้เดียวเลยจี
ข้างๆก็มีต้นขามเหมือนบอกที่
นี่ ไม่ให้เขา เขาจะมาปกติเหอะไม่เหรอ ออกทุกช่องเลยเขาจะมา
ไม่อยากออกกล้องมานี่มะขามพี่
เอาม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 าตัวนี้
<laughs> ได้เห็นหน้า
อืม
มะขามมาแต่ไส
ยังอยู่คนมาข่อย
ตอนที่คนถามมะขามมาแต่ไสมะขามเหมือนได้ข้างๆนี่บ่
ก็มาต่อไปสิตูดไปซะเนี่ย
โอ้ยเอามาใหม่ๆสดๆเลยนี่เอามา
อืม
บ่ได้ว่ามันได้ข้างๆข้างๆ
สดๆเลย
ไปขึ้นมาแต่ต้น
บ่เจ้านั่งเขาบ่
อืมมันจะ
ใหม่ๆสดๆ
อันนี้มีต้นมันเอ
นี่เด้ต้นมะขามก็ได้
ร้อนๆเด้อพี่น้องเอ้ย
อ
มันอย่างนี้
สบายเนาะบ่ได้ยากขึ้นโอ
เออนี่ต้นมะขามนี่ของสดเลยพี่น้องเลย
้ อ่า
ยังไงกับปีนะลูก
ต้นมันก็สดๆมะขามสดๆเนาะ
นี่ได้ต้นมะขาม
ปีน้าก็ยื้อเอาก็ได้ต้นมะขามมันใกล้เนาะ
ทั้งไว้ทั้งหมา
เออกินได้ทุกอย่าง
ไปคืนไปเป็น ไปไปเป็นผู้ไปเอา
มันบินไปใส่มันไปทางมั้
ข้างๆที่
อืม
เจ้านั่งเจ้านั่งผู้ใหญ่ได้ออกก็ได้ ผู้ใหญ่นั่งดักทาง
จากว่าที่อีติ้วมีคนหยอกมันอยู่บ่บัดนี้แล้วมัน
จะพอยังดังเลยเนาะ
เอาก็บอกเนาะ
หยอกมันอยู่บ่มันผู้ให้ก็หยอกมันอยู่
แต่ก็บอกด้วยล่ะ มันก็หยอกอยู่สิหยอกเอาสิ
เอฟซีเขาจะแก่ได้ยังไงได้
อีแจมมีคนหยอกมันหยอกอีแจมเหรอ
โอ้ยก็หยอกมันนั่นแหละมันแห้งผู้ให้
มีอยู่
หยอกมันเห็นบ่งามหยอก
เออได้หยอก
เน่ย่ายก่อนย่ายย่ายก่อน
เรื่องที่มะขามจ้ะ
มามามาหยังมาหยังขึ้นมาหยัง
ย่ายลาบทิพย์เลย ว่าเขาหันมากินมะขามเขาลง ยูทูบ ช่องพี่มี่ สูสีกันเด้อนะ
กูเข้ามาซื่อๆกูกูกูลืมข้ามตะจอยกินเหล้ากูเลยพกเข้ามาซื่อ
มันง่ายเห็นบ่
เปิดแล้วใน
พี่มี่
มาเด้อมาเด้อกินมะขามเด้อ
พี่มี่ กินส้มมามา
เอ้ย
ปลาแดกตอนได้นี่
ยอมเด้อ
เออจีเบอร์แฮกทอน
ยอมน้ำกับคามเลย
อืม
เป็นกระมัง
พี่น้อง
แม่ผู้ใดสดที่สดแจ่วก่อน
ของแท้ได้นี่
ไม่เอามา
ที่สดแจ่วแล้ว
น้ำลายไหล
โอ้ยตอน
ของแท้
เป็นบักข้าวใช่มันมันมึงเนาะมันสดแจ่ววันนี้
อืม มันก็แต่
คนซื้อมาอยู่แต่ว่าเขาเป็นกินตอนมาเอามาหน่อยเถอะ
ฟังสิหรอ เฮ้ย ตามแต่คนนี้
เอาทั้งตอนแล้วทั้งหนังมันเนี่ย
ก่อนแล้วคน
กระมังหาเสียตัวได้เป็นเสียตัวเลย
เอาทุกอย่าง จะเห็นอยู่ว่าตอนนั้นสด
สมัครแก้ว
สมค่ะอีดีเนาะ เดี๋ยวเนี่ยว่าขั้นต้นที่ว่าเอาอยู่ในผสม
ให้กูผู้หญิงเนาะมึง
สองฟ้ากับพ่อให้
กินสมให้ผู้หญิง
เอาตื่นเพลงแม่นะ
กลัวอีก
ผู้หญิงก็ยังบ่ปานมึง
เอาบดสองหน่วยให้มันใส่ น้ำนี่เหรอแก้ว เอาน้ำมากินเลย
อืม
ถุงตะปูบ้านเฮาเขาขายอยู่ตลาดอ่ะ แต่ว่าเขาบ่หน่อยต้องว่าโต
มันตำสกปูน้อยนะมันแซ่บ
อีสานมาแล้ว
อืม
ตลาด เออค่ะ
กูหน่อย
มึงมาขึ้นต้นไหนข้าน
เนี่ยผมถึง
ฮะ
นี่วางเอื้อนอันนี้วาง
โอ้
วางศาลเจ้าอันนี้
มองได้มีมองได้ยายควันต้องปีน
ผู้ใหญ่แล้วก็หมักสมนะผู้ใหญ่บ่กินนะ เรากินอยู่แต่ย่าบ่หมักกิน
ไม่ไปกินนานง่ายน่ะจะละ นาลาจังหวัด
ไม่มีเตนเหรอ
อืมไม่น่าจะ
มันสูงเด้อ
อืมมันสูงได้
สูงหลาย
แตงก็มีน่ะมันขึ้นไปตีตอนเต็มมันจะ
อืม
แก้ว
ตกอยู่นั่น
เออเอาน้ำออกมานำกันเลย
รถตัวนี้มันตัวน้อยมันเป็นยังหรอก
เออแขกมาเต็มห้องว่ามีหนัง
อืม
อุ้ยลองด้วยคนเลย
อืมน้ำจะอืดหนังมันเต็มอยู่
เนาะ ต้มน้ำเกลือแต่ก็ดอง
โอ้ยมันมันอันนั้นมันดองไรซะบ่
ได้
มันบ่ใหญ่
อ่อน
ปลามันใหญ่เลย
อุ้ยนี่ดิเนาะ
พอดีมันเสือแต่ไม่
บ่ลองไอ้เบิร์ดลองก็ลองได้
บอกคือสิบอกยาก
เอาจริงมันไม่ประเด็นน่ะ
บ่มันไม่แตก
โอ้
สิ่ง
มาตอน
ย
ในตอน
นั้นสิบอก
จะเบียดมาก
ปลาแดกหัน
มันจะเบียดมาก
กินไก่ย่างเด็ด
มันจะเบียดมาก มันจีฉันจะบ่งามเดี๋ยวจะนั่งเลย
รับสมัครพนักงานนะ
อืม ใครสนใจ
ว่าไปมีหมามีแมว
ไปเลย
เอาไอ้รถยังว่าอันคันเดีย
รักยี่หมายี่แมวอ่ะ
นึกว่าเมียนแต่เนี่ยมันก็มันเมียนกี่มากี่แมวคือสิบ่ได้เลยเด้
อืม เนี่ยเบิดได้ก่อน
ในบริษัทเราเนี่ย
บ่เอาน้ำได้เดียนกี่มากี่แมว
เอาบริษัทเราแล้วแถวนี้เขาขอบของเบิด
อืม นั่น
อ่า
นี่จ้ะ
มามากินมะขาม
ลูกผู้ใดล่ะ
โอ้ นี่ใจบดีเมื่อคืนมาพี่เพชรมาพี่
เป็ดบ่
เยอะ
มาส่งลูก
เตี้ยว่าเป็ดเตี้ย
มาแม่ล่ะหนู
น้ำมันย่างปวดปวด
หนู
พี่
มาก
หน่อยมามาเอามามา
มามามา
อย่ามันทำกัน
เฮ้ยมึงหยังกันไปเบื้องมันดู
เรื่องแค่นั้นน่ะ มันปวดให้มา
ขึ้นบุยขึ้นเมื่อดอกมาสิ
มึงเมื่อบังดูกู
อืม
เปียกมากับแม่
อืม
จือมันว่าลูกผู้ใด
ที่ว่าผมรู้
มานำมานำลูก
เป็ด
อืม
มาพี่
มาพี่
คนนี้บ่กินนางเบิงนี่
เอาสลับมามันนี่โอ้ยกูเดินวากวากเห็นแต่ข้องจับกูอยู่
กินในจักว่า
ฮะเบ้อะไรท่านน่ะ
รออยู่
เอาลีกเอาไหมเอาไหม
อืม
ไม่ใช่ดอน เอาไหม
เอามา
มาจาก
ดีครับ
ต้นใหม่ๆสดๆเลยได้นี่ จีกแม่เกี่ยวไปเลย จะเอาคอยมาคือยัง
จีกไรปลาแดกไร
แบบ
ลูกแกงสด
ยังโคจีกันโอ้ตะมู
ๆมูจีกจีกให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง
อืม เมื่อไรแม่
กับหมูบ่อยากจีกนี่เนาะ
ไป
กูไม่หมูจีก
กินได้ผู้ได้คนแสบครับพี่น้อง
มาไว้เขาไอ้
เขาลงรูป
เดี๋ยวเขาลงยูทูบผมจะเห็นมองคนทางบ้านเห็นแน่
มามามาเข้ากล่องข่อยแน่นี่
เอาไปไว้
มันเปรี้ยว
เอาเอาเอา
มันเปรี้ยว
ของแท้พี่น้อง
เบิ่งยังว่าเบิ่งหนังบ่
ของแท้พี่น้องนี่แซ่บสุดๆเลยคือปลาแดก
เยี่ยมเลย
เด้หน่อยนั่งยังเด้
ทายคนรวมครับ
โอ้ย
ตอนแรก
ต้นปลาแดกตอนปลาแดกปลาแดกนะคะมากินปลาร้าจะปลาแดกนะคะ
นางให้ยายมี
อะไรอ่ะ
มานี่
เมื่อจะเป็นยูทูบเบอร์อย่าไปกินเลย
ไปพี่มี่เขาไปบัดนี้ยำกบเกียบกบเกียบเด้อ
สวัสดีแม่สวัสดีแม่
กับ
สวัสดีสวัสดี
มามามากินให้พี่รอดเบิ้งนี่บาทนึงนี่เอาอีกเอาอีกนี่เอา
อืม
หน่อยจะหัวรู้แน่น่ะ
อืมเอาคำใหญ่ๆได้บ่เนี่ย
อันเบิดกะละมังก่อนนะจังมื้อ
เป็นต้นผมมาแต่
เบิดก้อนบ่
มึงกินมื้อก่อนหน่อย
เพิ่นส่งเมียเพิ่นมามาเอามาเอา
เอาจะโทษมาอย่างหวาน มันเบิดซ้ำนี่จุดตาย
ว่ามันอยู่หันบ่
ไปไปยามันเน่าแล้วไปได้มือแล้ว
แต่ก็สร้างฝา
ยังมันมีสองพันบ่นี่
มีอ่อนมีแข็ง
ขอไปเอามาค้ามให้
มันแลนตัดหน้าหลอกหน้าเกี่ยวกันแต่ว่ามันว่ามันทันกันเนาะ
มันอีโดบอกว่าส่งตอนคำ
แต่มันสีได้พี่น้องของแท้นี่ไฟบ่จี
เขาบอกคนเอาน้องมาส่ง
เสียใจ
เสียใจ
สีปลาแดกนอนมารับเนาะ
ของแท้เลยนี่
เขาแก้วเนาะซะเลย
โอ้ยแต่อยากหัวหน่อยดอกโอ้มีดอกแก่แล้วบ่มีการรอกไปแดดแล้วมั้ง
ปลาแดกของแท้เลยเลย
ไม่ต้องเกี่ยวว่าไปเข้าแดงอีก
เออกูอยากหัวได้เกา
ยาเด้อไอ้โดมแก่แล้วเคี้ยวใส่แล้วยาเด้อ
อ่ะพี่น้องเอาเอา
ยังหน่อยยังเป็นห่วงลูกอยู่จังไหน
อืมแต่กำลังยังเอิญดูเอิญเนี่ยอยู่
อยู่
อยู่กับดูอะไรเจ้าฮะ
บัดเพิ่นกินมากินข้าวบ่เออ
อืมเป็นยังไงแม่งยังมันมากเลย
กินสิ
กินเก่งเก่ง
อย่าอย่า
ผู้น้อยผู้น้อยผู้ลามันสิสมบูรณ์กว่า
อ้วนขึ้นน่ะ
มันสิงามกว่าอีเฟส
ของแม่เราไม่กินน้ำ
อ้วนตาชีวิตดูเออ
มาหน่อยนะสิเป็นหรอบ่
โอ้ยอีไมมันเป็นซบขึ้นมาได้เลยนะ
เป็นยังเห็นมันมัน
บอกสิเป็นที่กล่าวว่ามันจะฟ้องบอกเขาว่าที่ที่แปดแต่ปากกับหาสิบกว่า
คอยมันพบนิดตัว
ก็พอดีทางนั้นละจอยแล้วอ้วนจะมีพอดีงะ
มีแล้วออกอีดีหนาจังว่าละอ้วนแล้วออกอีเฟส
บางคน
ก็ยังก็ยังเราเลี้ยงดูแล้วยังหวานวะเอาไปเลี้ยงดู
จอย
เอาอีบ่ได้กินบ่บ่ได้กินบ่นี่
แต่ว่ากินมีหนม
นี่มัน
พอดีแล้วอ้วนจำนี่ อย่าให้อ้วนกว่านี้อีกได้
ยังไง มันสิบ่มีแห้งเลี้ยงดูจอยไร
อุ้มให้ได้จำนี้ได้มันอ้วนกว่านี้แล้วมันสิบ่งาม
อย่าพูดอย่างนั้น
มันมันสิอ่อนเลยแหละ
โดยไรกับบ่งาม
อย่าเนี่ยมึง
มึงสั้นนะเหรอ
อ้วนไรกับบ่งาม
จำนี้แหละพอดีมีหนามีหนวด
เอาสวัสดีพี่น้องนั่นนี่
สวัสดีจ้า
ไม่ วันนั้นมึงอ่ะ
เออ
ตั้งไปว่า
แล้ววะ มีอวัยวะสันใดแล้ววะยา
อย่าว่าเนี่ยมึงสั้นไหนว่าอ้วนหานี้ใช่ไหมอ้วนอ้วนอ้วนนั้น
หูข้ามบะอ้วนอ้วนนะออกนอก
อย่าอวยมาทางนี้ไหน
อ้วน
เออยาเลย เพื่อนนี้นอนมึงคลิปไปมีจ้ะว่าอันนั้น
อืมโอ้แต่
ซูซีกันเลยนี่สองคน
นอนมึงคลิปไปมีก็ไอ้ดอนจ้ะว่าเด้อ
เท่าไหร่
อืม
เป็นเป็นแฟนคลับมาเบิ่งกินเด้อกินเดิน
จำกันบ่
ลูกทิพย์
เอาปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
เดี๋ยวคลิปเนี้ย
อ้าว
คลิปแม่แก้ว
ปิดแล้วบ่
ปิดไม่ได้อ้าว
สบายดีพี่น้องจบไปได้บัดนี้คลิปนี้ฮะ
บ่เบิดซ้ำ
อืม
โอ้ยยังบ่ทันกินข้าวเลยนี่
โอ้ยเบิ่งปุ่นสิให้เบิด
บ่ทันเบิดก็สิใส่โลดเลยอ่าเดี๋ยวปากกามันบ่ทัน
เอาเอาเอา
เบิร์ด
เบิด
ปุ่นมะขาม
ไว้กินมื้อใหม่พี่น้องเอ้ยมันหลายหลายกินบ่เบิดมื้อนี้
กินส้มหมดส้มอ่ะ
เอาถ่ายรูปเนี่ย
คืออยู่คืออยู่
เสริมด้วยปลาแดก